มามาโดดแข่งกันนะ
เอาละครับอยู่กับผมโฮจุนทาเคชิอีกแล้วครับผม วันนี้เรามาเล่น Murder นะ
มันจะโตเอื้อยยุ่งมี
โอเค
ตกตกเลย
เฮ้ยพี่ดงเป็นไรอ่ะพี่ดงเป็นไรอ่ะ
มันเอ้ย detective อ่ะ
Detective หรอเฮ้ยผมก็เป็นเหมือนกันนะพี่ดง
ใช่
เฮ้ยอย่ายิงผมเป็น Detective เหมือนกันเดี๋ยวดู
ไว้ใจไม่ได้
โอ้ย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 กระตุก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 เฉย เอาเอา แตก
นั่นกูว่าแล้ว
แตกหมด แตกหมดแตกหมดตี้จิกู้ ผมฆ่าหมดเลยผมฆ่ามั่วผมฆ่ามั่วเข้าใจป่ะ
ดูมันทำนะดูมันทำ
ฆ่ามั่วผมฆ่ามั่วผมฆ่ามั่วเข้าใจป่ะ อุ้ย
ดูเจ้าของช่องทำนะครับ
ก็เข้าอะไรครับ
ดูดูมันทำฮะดูมันทำ
ได้ได้หมดอ่ะเฮ้ยมันมันกระตุกอ่ะเฮ้ย
อ่ะ อ๋อ มันไปไว้
ไปบอกว่าเกี่ยว
ไปแจก เพลงผมวิบวิบวับ ทำไมผมไม่เจออะ เฮ้ยเจอเจออุ้ยน้องสาวไปไหนจ๊ะแม่พี่ฆ่าซะดี
เอ้ยอยู่ไหนวะ
ๆอยู่เนี่ยกลางกลางเนี่ยตรงกลาง
ไอไอตัวหนึ่งอยู่บนต้นไม้อะ
ไหนอะ
ต้นไม้อะแถวๆต้นไม้อะ
สีลุงป่ะเป็นตัวสีลุงป่ะ
ใช่
อันนั้นมันฆาตกรพี่
เออมันมันอยู่แถวๆต้นไม้อะ
หาแล้วหาแล้ว
อ๋อ ไม่ใช่ไอตัวสีรุ้งก็เป็นเหมือนเองอะ
เออ
<laughs> โดนเลยค่ะ น่าสงสาร
ใช่ใช่
โอ้โหแต่
อยู่ไหนอะ เย้ชนะแล้ว
ชนะแล้ว
โอเคครับผมจีจีครับผม
อืมแตกว่ะ
แป๊บนึงพี่ดิแป๊บนึงพี่ดิอย่าเพิ่งกด
ไอ้มันเว้ย แบบนี้ แบบนี้มันออกมานอกนอกอะไรได้วะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งกดนะผมขอปิดคลิปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวเล่นกันต่อเดี๋ยวปิดคลิปก่อน
นอกแบบอะ
พี่พี่ดงพี่ดงมาช่วยผมปิดคลิปหน่อยดิเนี่ยไหนอยู่ไหน เนี่ยพี่ดงตามผมมาตามผมมา โอเค ตามมาตามมา มามาปิดคลิปกัน อ่ะพี่ดงพูด กด subscribe ให้ผมด้วย
พูด <laughs> พูดเลย
กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับทุกคนตอนนี้ผมลาไปก่อนสวัสดีครับ โอเค แบ